อืม ไปไหนไปไหนไปไหนเฮ้ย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  อืมกินไวเหรอ ดูอืม โอ้ตัวสวยครับตัวนี้ ตอนไวมากครับไหลจม อืม หนักๆเลยครับ มา ขอตักแล้วกันครับเดี๋ยวหลุดครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันหยุดนะครับผม นาวาชาแนลมาอีกแล้วครับ นี่เดินทางมาที่คลองสิบสามนะครับผม คลองสิบสามลำลูกกานะครับ <laughs> โอ้ยนะครับคลองสิบสามจุดที่เราตั้งใจว่าจะมาครับพอมาถึงเขาเพิ่งลอกคลองไปครับ เดี๋ยวแวะดูสักหน่อยนะครับ ครับผมจัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับสภาพหมายวันนี้ครับผม คลองสิบสามนะครับ เพิ่งลอกเลยครับ <laughs> ลอกได้แป๊บเดียวนะครับน่าจะเพิ่งลอกได้ไปได้สักไม่กี่สัปดาห์นะครับ ดูจากหญ้าเพิ่งงอกอ่อนๆนะครับ นี่นะครับ ตรงสะพานที่เราเห็นสีขาวๆตรงนั้นนะครับตรงนี้ก็คือเกือบถึงถนนธัญญะแล้วนะครับถนนฝั่งนู้นนะครับข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นถนน รังสิตนครนายกนะครับผมเรานั่งใกล้ๆสามแยกคลองสิบสามนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้จัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับ มาเจอกันอีกคลิปครับผม นาวา Channel นะครับ วันนี้ก็ เดินทางมาที่ คลองสิบสาม ครับคลองสิบสามนะครับ จะสุดสุดเขตลำลูกกาแล้วครับ ตรงนู้นก็จะเป็น ทางไปหนองเสือแล้วนะครับ เกือบถึงถนนรังสิตนครนายกนะครับผม ใกล้ๆสะพานขาวตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับสามแยกตรง บายพาสของคลองสิบสามนะครับ ใกล้ๆถนนรังสิตนครนายกนะครับผม ก็ออกมาเช้าครับนานาวันนี้ก็ไม่ถึงกับเช้ามากนะครับ มาถึงหมายก็ เจ็ดโมงกว่าๆนะครับ จะเตรียมอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงหน่อยๆแล้วนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะตกแบบ ไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับสองตะขอนะครับผมเกี่ยวชิ้นขนมปังด้วยนะครับผม นี่นะครับจะตกกันที่ระยะสามสิบหกนะครับนะ สำหรับชุด อุปกรณ์นะครับ ประกอบสายทั้งหมดนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ครับสำหรับ สายที่ใช้วันนี้นะครับผมเป็นสาย เคลือบฟลูออโรคาร์บอนนะครับผมสายล่องหนครับตราคิงนะครับผมจากร้าน Slayer Fishing นะครับผม สายเมนที่ใช้วันนี้นะครับเบอร์ สองจุดศูนย์ นะครับชิ่งหน้าเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมนี่เป็นสายเคลือบฟลูออโรคาร์บอนนะครับล่องหนลายพรางนะครับ จมน้ำไวครับผม ครับรวมไปถึงชุดประกอบสายทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ครับ มีชุด line stopper นะครับ แกนพันตะกั่วครับ ลูกหมุน นี่นะครับ ที่เสียบทุ่น นี่นะครับ จากร้าน Slayer Fishing หมดเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตะกั่วแผ่นนะครับ ตะกั่วแผ่นครับใช้งานสะดวกสบายครับวันนี้ ตะขอที่ใช้วันนี้นะครับ นี่ครับเบ็ดซิ่งไร้เงี้ยงครับเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับผม เอนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ อุปกรณ์ใช้ประกอบชุดสายครับ มีกรรไกรนะครับ และ ที่ปลดปลาด้วยครับ อันนี้คู่กันนะครับ ใช้งานสะดวกสบายครับ อันนี้หมดปัญหาปลากินลึกครับสำหรับเหยื่อนะครับ ก็ตามนี้ครับผม เหยื่อที่ใช้วันนี้ครับผมก็เป็นเหยื่อสเลรสตับนะครับ จากร้าน Slayer Fishing นะครับผมผสมขนมปังปั่นนะครับ ใส่รำเข้าไปด้วยนะครับผมเน้นเหนียวครับวันนี้ โอเค ว่าแล้วก็มาเคล้าเหยื่อกันครับนะ อุปกรณ์เคล้าเหยื่อครับวันนี้บัลลังก์ตั้งสูงมากนะครับ <laughs> ตั้งลงไปลึกไม่ได้นะครับ เพราะว่าตลิ่งเพิ่งลอกใหม่ครับ มันจะหล่มมากเลยนะครับ นี่ผมก็หา กิ่งมงกิ่งไม้มาหนุนขาบัลลังก์นะครับ เพื่อให้ตั้งได้นะครับ ก็อยู่ไกลน้ำนิดนึงครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับนะวันนี้ นี่ครับ อุปกรณ์เคล้าเหยื่อครับ เรามีปั๊มน้ำมือนะครับ ก็จากร้าน Slayer Fishing นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผม เอาไว้เคล้าเหยื่อครับ นี่นะครับ สะดวกสบายครับ ไม่ต้องก้มลงไปจ้วงอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเค เรียบร้อยครับ เหนียวเหนียวนะครับวันนี้ ครับร่วนแต่เหนียวเหนียวด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็หน้าเบ็ดครับนะ สักคำหนึ่งครับตามสูตรครับไม่ต้องมาเยอะนะครับตามสูตรนาวาชาแนลครับปั้นเดียวพอครับ นี่เอาพอให้ได้กลิ่นครับ แถมอีกสักหน่อยแล้วกัน โอเคเรียบร้อยครับ เอาละครับนะ จัดเตรียมอุปกรณ์เคล้าเหยื่ออ่อยเหยื่อเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ ชิลได้แล้วครับสร้างบรรยากาศสักนิดนึงครับ เหมือนยกคาเฟ่มาไว้ที่ หมายตกปลานะครับวันนี้ <laughs> เอากาแฟมาต้มด้วยครับ ก็สำหรับชุดชงกาแฟชุดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนชุดชงกาแฟชุดนี้นะครับผมจากควนคานหลาวทะเลหมอกรีสอร์ทนะครับผม <laughs> ที่สงขลานะครับผมอำเภอนาหม่อมนะครับผม ถ้าใครชอบบรรยากาศท่องเที่ยว เชิงนิเวศนะครับนอนสัมผัสธรรมชาตินะครับดูวิวทะเลหมอก สามร้อยหกสิบองศาทั้งวิวทะเลและวิวเมืองหาดใหญ่นะครับผมก็เชิญได้นะครับที่ควนคานเหลาทะเลหมอกรีสอร์ทครับผม <laughs> หอมๆครับนะ สำหรับบางคลิปที่เห็นผม หายใจดังๆนะครับเสียงหายใจแรงๆหน่อยนะครับ <laughs> ก็คือ จิบกาแฟคนเดียวครับนะบางทีก็ต้มใส่กาไปนะครับ ต้มใส่แก้วเก็บความร้อนไป วันนี้ อยู่ติดหน้ารถพอดีก็เลย ต้มสดๆไปเลยครับนะจะได้ เข้าบรรยากาศฟินๆหอมๆครับ กาแฟยามเช้าครับ กับ อาหารเช้าก่อนตกปลาครับนะ นี่เลยครับ ขนมปังแผ่นครับ ขนมปังปอนนะครับ ก่อนปลากินเดี๋ยวให้คนกินก่อนครับ <laughs> นี่ อืม อารมณ์เหมือนยกคาเฟ่มาตั้งที่นี่ครับ <laughs> ยอดเยี่ยม โอเคครับนะเดี๋ยวผมขอจัดเบรกสักแป๊บนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุยกันครับ เอาละครับนะครับ <coughs> พร้อมนะครับเดี๋ยวเรามาบีบเหยื่อกันครับผม ก็ เกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับวันนี้ เสียงรถค่อนข้างดังครับนะ แล้ว ตรงข้างหลังเรามันมีหลุมใหญ่หลุมหนึ่งด้วยนะครับ <laughs> เวลารถตกหลุมตรงนี้จะดังมากเลยครับ โอเคครับนะไม้แรกพร้อมแล้วครับผม วันนี้เกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับจับจีบบีบตูดนะครับไม้แรก ไม้ตายตะกั่ววิ่งสองตะขอครับไปกันเลยครับ โอ้ยถอยไปไหนเนี่ย เอาละครับนะครับไม้แรกลงน้ำแล้วครับมาดูกันครับวันนี้จะเป็นยังไงครับ มันจะมานไหม <laughs> เฮ้ยทุ่นหายทุ่นหายโอ้ยไหลจมเลย โอ้โห <laughs> กินไวครับกินไว ยังไม่ทันได้ถ่ายทุ่นเลยครับอืม นี่กินไวมากเลยครับนะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  นี่นะครับ หย่อนปุ๊บกินปั๊บเลยครับปลาตะเพียนครับไซส์ใช้ได้ครับไซส์ทอดครับผมมาแล้วครับแต้มแรกครับมันหมานครับวันนี้ เข้าไวครับนะ ปลามารอแล้วครับ ยังไม่ทันได้ถ่ายทุ่นเลยนะครับเมื่อกี้ <laughs> ไปกันต่อครับ นั่นแหละครับ อืมไปเลยไปเลย อุ้ย โอ้หลุดครับนะฮะ โอ้ปลาตะเพียนครับไซส์สวยเลยครับเมื่อกี้ หืมกะจะงัดมาตักแล้วครับ โอ้ตัวสวยตัวสวย ลงไปกินเลยครับนะ สนุกครับวันนี้สนุกเลยครับแบบนี้ ปลาเข้าแล้วครับ ปลาเข้าหน้าเบ็ดไม่ต้องบีบใหญ่ครับนะ บีบเม็ดเลยครับ พอดีคำไปเลยครับ ทุ่นไม่ได้จมเลยครับเมื่อกี้ ทุ่นไม่ได้เซ็ตเลยครับกินไปแล้ว นั่นนะครับอืมจะมาแล้วครับขออีกที ขอขอไหลอีกทีครับ นี่มาแล้ว ตะเพียนครับนะไซส์ใช้ได้ครับไซส์ดีครับ นี่นะครับ <laughs> มารัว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  ไปกันต่อครับ ดูครับอืม เล่นไวมากเลยครับนะ ไม่ถึงสามสิบวิเลยครับเมื่อกี้ ดูครับ ถอนสิครับอืมกินไว อืมตัวสวยครับนะ ใช้ดีไซส์ดีเลยครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ กินไวมากครับ ปลาเข้าอย่างนี้ก็ บีบเม็ดเล็กๆนะครับเม็ดพอดีคำไปเลยครับ ตอดแรงมากเลยครับนะตอดตึกเลยนะครับ ครับ ครับตึกตึกตึกครับ ดูไหลจม อืม โอ้ยปลากระมังครับกินแรงมากเลยครับนะ นี่กระมังครับ ไซส์ดีครับนี่หลุดพอดีครับหลุดง่ายวันนี้ไม่ต้องปลดยาก เพราะเราใช้เบ็ดไร้เงี้ยงอึ๊บ อืม <laughs> ไซส์นี้เหรอ เด็กแว้นเหรอ อืมอืมอืมเบ็ดนักบุญ เบ็ดนักบุญ อืม กินไวเหรอ กินไวมากครับนะ ปลาตะเพียนครับ อุ้ย <laughs> เบ็ดนักบุญ เบ็ดนักบุญ <laughs> โอ้ย หลุดครับ ตกน้ำไปแล้วครับ ครับ ต่อครับ อืม อืม เกี่ยวหลัง <laughs> ดูแล้วนะ โอ้ย เบ็ดหมาน เบ็ดหมาน คือฝูงปลามันมาลุมกันนะ บางที มันโฉบไปโฉบมานะครับ ว่ายพิงสายไปพิงสายมาครับ เราก็วัดไม่โดนนะ วันนี้เกี่ยวกระโดงหลังมาครับ <laughs> เบ็ดหมาน เบ็ดหมาน ถึงว่าหนักๆ ตกใจเลยเมื่อกี้ อืม ถอน ครับ ปลากระมังครับนะ วัดโดนบ้างไม่โดนบ้างครับ ดูครับลงไปตอดเลยครับนะ ตอดไวมากครับโอ้โห โอ้ตัวสวยครับตัวนี้ นี่หนักๆเลยครับ มา ขอตักแล้วกันครับเดี๋ยวหลุดครับ นี่โอ้ มาแล้วมาแล้วไซส์งามๆครับนะ ดูครับ กินไวมากเลยนะครับอีก อีก <laughs> เม็ดหนึ่งยังไม่ทันได้ละลายเลยครับนะ ตัวสวยๆนะครับปลาตะเพียนครับ อืมอ้วนดีครับตัวนี้ นี่มาเลย ครับถอนได้ไหมนะ ถอนครับ <laughs> โอ้ ปลาหมอตะกรับครับนะตัวนี้เดียวครับแต่ว่าเอาสมิดเลยครับ โอ้ สุดซอยเลยนะครับนะมิดเลยครับกินมิดเลยลูกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำยังไงถึงจะไม่ตาย โชคดีนะที่มีที่ปลดมาด้วย นี่ครับปล่อยไปแล้วครับนะ หมอตะกับครับตัวเล็กยังดีครับเรามีเหล็กปลด ตะขอนะครับ เหล็กปลดปลาครับปลดง่ายครับ ตัวนิดเดียวกินซะสุด มิดเลยครับปลาหมอตะกับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตอดแรงโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไหลไปเลยครับไหลจมไปเลยครับ ตอดคามือเลยครับตึกตึกตึกเลยนะครับนะ ตอดไวมากเลยครับ อืม ปลายหางปิ่มๆครับนะ โอ้ยหลุดไปแล้วหนึ่ง โอ้ยโดนมาสองเลยครับเมื่อกี้ แต่หลุดไปหนึ่งครับนะ อ่ะก็ยังดีครับที่ยังเหลืออยู่ ติดสองเลยนะเมื่อกี้โอ้ตัวสวยอยู่ครับนะตัวไม่ขี้เหร่นะครับปลาตะเพียนที่นี่ ก็สำหรับผมนะครับนะผมคิดว่าเป็นอีกเทคนิคนึงเลยนะครับเวลา ถ้าเราตกถ้าเราตกน้ำไหลนะครับ การการบีบเหยื่อนี่สำคัญมากนะครับเพราะว่า อาการทุ่นมันจะไม่เหมือนกับน้ำนิ่งครับเราต้องรอจังหวะถอนจังหวะ ยกดีๆนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะวิธีการบีบเหยื่อนี่ก็เลย ค่อนข้างจะสำคัญครับ เพราะว่าเราอาศัยให้ น้ำน้ำพอน้ำมันไหลใช่ไหมครับถ้าปลามัน ตอดตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะไรเงี้ยครับอาการทุ่นมันก็จะกระดิกกระดิกไปกระดิกมายกขึ้นยกลงอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเราบีบให้มันพอดีคำถ้าปลาดูดปุ๊บเข้าปากไปแล้วจังหวะไหลปูดหรือจังหวะยกเนี่ยมันก็จะชัดกว่านะครับนะ เพราะฉะนั้นการบีบเหยื่อก็จะสำคัญครับ นะครับ เล่นเหยื่อนะ อืม ไปไหนไปไหนไปไหนเอ้ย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  โอ้กำมังครับตัวสวยครับนะ ตักดีกว่าครับเดี๋ยวหลุดครับนี่ อืมตัวใช้ได้เลยครับนะตัวสวยอยู่ครับ นี่ครับ ปลากระมังครับนะตัวสวยๆนะครับ ตอดแรงจัง ไหลจมไปเลย <laughs> ไง อ๋อเกี่ยวปากครับเกี่ยวปาก แต่มีสองตะขอครับตะขอหนึ่งเกี่ยวท้องตะขอหนึ่งเกี่ยวปากครับ นี่ครับไม่ฟาวนะครับนะ <laughs> ดูครับไหลจม มาแบบรัวๆครับ ตอดทุกไม้ครับ เมามั่งโดนมั่งครับ ทอยเฉียงไปทางขวาหน่อยนึงนะครับให้ทุ่นมันพัดให้น้ำพัดทุ่นไหลมาข้างหน้าเราพอดีครับ น้ำพัด เหลือแต่ปลายหางปิ่มๆแล้วครับ หืมหืมหืมจะถอนเหรอ จม นี่ ชนิดใหม่ครับชนิดนี้ สร้อยครับนะปลาสร้อยครับทรงกระบอกครับนี่ สร้อยยาวๆครับ แดดเริ่มส่องหัวแล้วครับนะนั่งอีกสักแป๊บครับ หืม ตอดทุ่นหายไปเลยครับเมื่อกี้ ครับค่อยๆยกครับค่อยๆยกครับ ค่อยๆยกค่อยๆยก ขอไหลปูดหน่อยครับ นี่ไหลปูดเหรอ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนะตัวกำลังดีเลยครับปลาตะเพียนครับกินไวด้วยนะครับที่นี่ตอดตุ๊บตับตุ๊บตับลงไปนี่ตอด ทุ่นหายทุ่นหายเลยครับนี่ครับกินดีกินไวครับ แต่แดดเริ่มส่องหัวแล้วนะ <laughs> ไม้สุดท้ายครับนะแดดส่องหัวครับ เริ่มร้อนแล้วครับ อืมไหลจม ปลาตะเพียนตัวสวยๆครับ นี่ครับนะฮะ มีแต่ไซส์นี้นะครับไซส์ดีๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้ อืมนี่ครับ เยี่ยมไปเลยครับนะแต่ว่าน่าเสียดายครับตอนนี้แดดมันส่องหัวครับนะ <laughs> ดูครับ กินกันทุกไม้เลยนะครับตอดรัวๆเลยครับ แดดร้อนครับนะ <laughs> แดดเริ่มส่องหัวครับแต่ปลาก็ตอดอยู่เรื่อยๆนะครับกินดีกินไวครับที่นี่ ตอดตลอดเลยนะครับ บีบเหยื่อแทบจะไม่ทันเลยไม้ไม่ถึงนาทีสองนาทีนี่คือ กินแล้วครับต้องได้วัดแล้วครับหย่อนลงไม่ถึงนาทีก็วัดแล้วครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งงานเลยนะครับนะ นี่ครับ ครับผม นี่นะครับสำหรับปลาเราวันนี้ก็ ไซส์สวยๆหลายตัวครับนะ สิบกว่าตัวอยู่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับสำหรับหมายวันนี้นะครับ เป็นปลาตะเพียนกับปลากระมังนะครับเกือบทั้งหมดเลยนะครับนะ <laughs> ดูครับ กินกันทุกไม้เลยนะครับตอดรัวๆเลยครับ แดดร้อนครับนะ <laughs> แดดเริ่มส่องหัวครับแต่ปลาก็ตอดอยู่เรื่อยๆนะครับกินดีกินไวครับที่นี่ ตอดตลอดเลยนะครับ บีบเหยื่อแทบจะไม่ทันเลยไม้ไม่ถึงนาทีสองนาทีนี่คือ กินแล้วครับต้องได้วัดแล้วครับหย่อนลงไม่ถึงนาทีก็วัดแล้วครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งงานเลยนะครับนะ นี่ครับ ครับผม นี่นะครับสำหรับปลาเราวันนี้ก็ ไซส์สวยๆหลายตัวครับนะ สิบกว่าตัวอยู่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับสำหรับหมายวันนี้นะครับ เป็นปลาตะเพียนกับปลากระมังนะครับเกือบทั้งหมดเลยนะครับนะ กินไวกินดีครับอึ๊บ โอเคนะครับนะครับผม ก็ถือว่าสนุกครับ สำหรับไม้น้ำไหลนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับนะสำหรับท่านที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นาวาชาแนลก็คงต้องจากลากันเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับที่หมายธรรมชาติที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้จบแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมนาวาชาแนลไปแล้วครับเก็บของครับผมร้อน